มาถึง อี พี เฉลยนะครับนี่นะฮะเรียกว่าหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเนื้อเมฆพัตรปีศูนย์ห้าครับอ่านะครับแต่ว่านักเล่นก็จะเรียกกันย่อๆว่า เตารีดเมฆพัตรหรือบางท่านเรียกเมฆพัตรเลยจะรู้เลยว่าอ๋อเมฆพัตรก็คือเป็นหลังเตารีดแล้วก็เป็นปีศูนย์ห้าเพราะว่าในรายละเอียดของเมฆพัตรเนี่ยผมบอกท่านเลยว่ามีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะ นะครับนะเท่าที่ผมทราบเนี่ยมีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะปีศูนย์ห้าที่เป็นเอ่อเมฆพัตรเนี่ยปีอื่นๆไม่มีจัดสร้างนะครับพวกนี้เนี่ยอันตรายนะครับหล่นแล้วแตกนะครับคำว่าอันตรายหมายความว่าเวลาท่านถือต้องระมัดระวังนี่ผมถือสูงจากถาดนิดเดียวเองนะนะครับแล้วก็ต้องลองถาดกำมะหยี่เพราะว่าพวกนี้หล่นแล้วแตกนะถ้าถ้าเกิดระยะถึงแล้วก็เกิดความเสียหายนะครับโอเคเอาเป็นว่าพอท่านรู้จักแล้วเนี่ยรู้คุณสมบัติแล้วด้วยว่าหล่นแล้วแตกนะครับท่านมาทราบราคานะครับแบบนี้เนี่ยนะครับสวยๆนะครับก็ว่ากันที่ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทนะครับอ่าแต่อย่างสภาพเนี้ยไม่ไม่ถึง